สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ในวัย 62 ปี ใช้ชีวิตอยู่ไร่นา สองภาพนี้ห่างกัน 22 ปี เบิร์ด ธงไชยในวัย 62 ถ้าให้พูดถึงแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องและนักแสดงในวงการบันเทิงที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเลยจริงๆค่ะ กับเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ตั้งแต่เข้างานในวงการจนถึงปัจจุบันก็คงความหล่อไม่เคยเปลี่ยน เบิร์ด ธงไชยมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงยาวนานกว่า 30 ปี และมียอดขายอัลบั้มเพลงสูงสุดในประเทศไทยณตอนนั้น ซึ่งชีวิตของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องช่วยเหลือครอบครัวในการพับถุงกระดาษ ขายเรียงเบอร์เก็บกระป๋องนมขาย ถักหมวกเป็นต้นค่ะ เขายังสอนภาษาอังกฤษให้กับคนที่อาศัยอยู่แถวเดียวกันกับเขา โดยได้ค่าจ้างเพียง 5-10 บาทเท่านั้น แล้วแต่คนจะบริจาคอีกด้วย เขาทำกิจกรรมเกี่ยวกับร้องเล่นเต้นรำตั้งแต่สมัยประถมเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังเคยทำงานออฟฟิศของธนาคารเอกชนแห่งหนึ่ง และยังมีรายได้เสริมโดยการเป็นนายแบบและถ่ายโฆษณา รวมถึงพนักงานต้อนรับเปิดประตูอีกด้วย จนวันหนึ่งเขาได้พบกับนักปั้นมือทองผู้จัดละคร ด้วยการชวนเขามาเล่นเป็นนักแสดงบทสมทบจนได้รับรางวัล ทำให้เขาเริ่มมีงานในวงการมากขึ้น แต่มาดังมากที่สุดคือการร้องเพลง หลังจากที่คว้ารางวัล 3 รางวัลในรายการเดียว สุดท้ายก็มาเป็นนักร้องในค่ายสังกัด GMM Grammy ซึ่งเป็นค่ายเพลงชื่อดังที่ทำให้ศิลปินมีชื่อเสียงมาแล้วมากมาย ปัจจุบันเบิร์ด ธงไชยนั้นอายุ 62 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ความหล่อและความแข็งแรงก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม และก็ยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆ แถมไลฟ์สไตล์ชีวิตก็ยังชอบออกผจญภัย ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ไปพักผ่อนที่บ้านไร่อุดมสุข ภายในหมู่บ้านป่าจัน หมู่ 7 ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย โดยชื่อไร่อุดมสุขนั้นเป็นชื่อของคุณแม่ของเบิร์ด ธงไชยตั้งให้ด้วยล่ะค่ะสำหรับบ้านไร่ที่นี่นั้นมีขนาดเท่ากับ 100 ไร่ ประกอบไปด้วย ตั้งให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ การเกษตรแบบผสมผสานตามพระราชดำริ แบ่งเป็นที่นาไว้สำหรับปลูกข้าว ปลูกเห็ด ปลูกผัก ซึ่งเขานั้นร่วมกันออกแบบกับพี่ชายที่เป็นสถาปนิก พร้อมกับบ้านสุดอลังการที่ตั้งอยู่กลางพื้นที่อีกด้วย ภายในแบ่งออกเป็นบ้านแสนอบอุ่น ที่อยู่ร่วมกับครอบครัวแถมใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เป็นเวลาหลายปีแล้วล่ะค่ะ โดยน้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแบบอย่างให้ชาวบ้านได้ศึกษา และนำไปใช้ในการพัฒนาที่ดินทำกิน สามารถพึ่งพาตนเองเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมีความสุข และพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืนตามวิถีพอเพียงค่ะ และเพื่อการพัฒนาในด้านการผลิต แนะนำให้ชาวบ้านได้มีความรู้ในเรื่องดิน และได้ติดต่อนักวิชาการมาให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจดินอีกด้วย ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าถือเป็นอีกดาราในวงการบันเทิงที่มีชีวิตนอกจอ ออกไปทำสวนตามแนวคำสอนของพระราชดำริ และช่วยเหลือชาวบ้านให้มีความรู้ หลังจากผ่านวงการบันเทิงมานานกว่า 30 ปี ความหล่อก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากเบิร์ด ธงไชย และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ